ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส่วยบักขามส้มบ้านขามหนองกี่ สำหรับผู้ที่มีดนตรีในหัวใจบ่จำกัดวัยและอายุครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งวิธีการเฮ็ด น้ำหยดบักแตงโมครับผมบักแตงโมมันเกิดแล้วครับก็เลย เจาะน้ำหยดบัดนี้เอาไว้ถ้าหดบักแตงโมนะครับ โดยที่เฮาบ่ต้องใส่แรงงานหลายนะครับเฮาก็มาเบิ่ง ว่าการสิเอาน้ำมามาได้จั่งใดครับผม มีครับผม อันทอ นะครับทอน้ำหยดของเฮา ก็เมื่อวานก็ได้เจาะไปแล้วส่วนหนึ่งครับ ก็บ่ได้อันทาย ลงให้เบิ่งมื้อนี้ก็เลยสิเจาะให้เป็นตัวอย่างว่า อันเจาะจังไดครับผมนี่ครับท่อน้ำหยด มาจากทางพี่เด้อครับพี่ พี่พูนมาจากพลังงานแสงอาทิตย์ พูนทั้งพูนครับผมนี่ก็เป็นไฮบักโมคือกันครับผม นี่แมนเบิร์ดครับนี่ อัน อันให้นี่ครับผม ให้บักโมเกิดแล้วครับตามที่ผมรีวิวให้เบิ่งว่า อี พี สองนะครับ อันส่วน อี พี นี่ก็เป็น อี พี ที่สามนะครับ กลับมาเบิ่งกันครับว่า สิ เป็นแนวใดครับผมบัดนี้มาเบิ่งอุปกรณ์การเจาะครับ นี่อันนี้เป็นทอเมนนะครับ ทอเมนอันนี้สำหรับที่สิ อันเจาะทอ นะครับน้ำหยดอุปกรณ์การเจาะนะครับก็มี นี่แหละครับ นี่อุปกรณ์การเจาะนะครับ บ่ได้ค่าโฆษณาเด้อครับ นี่ครับหัวเจาะ นี่ครับให้เบิ่งชัดๆหัวเจาะก็สิจังสี่ครับ อันนี้คือตัวทอตัวตอ ทอน้ำหยดนี่ก็ตัวทอ ทอน้ำหยดนะครับ อันตัวสีเข่าทอ เข่าทั้งพี่ครับนี่เข่าทั้งพี่ตัวเสียบเข่ากับทอ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นอันตัวท่อน้ำหยดอันนี้ก้อนสีใส่ท่อน้ำหยดต้อง อันใส่ลูกยางก่อนครับนี่ลูกยางตัวนี้ นะครับนี่ลูกยางตัวนี้ครับผม อันซื้อมาจากอันท้องตลาดนะครับ ก็เป็นถุงจังสี่ครับผม เขาสิใส่ลูกยางมาให้น้ำ <coughs> เขาสิแถมลูกยางมาให้น้ำครับถุงลูกยางข้างใน นี่ครับ ลูกยาง นี่เป็นถุงลูกยางนี่ลูกยาง ถุงอันน้อยๆจังสี่ครับ มันเฮีย เฮียกับเฮียลงถุงครับว่าเป็นอย่างนี้เคยแถมมาข้างใน จังสี่เลยครับ นี่แหละครับอันโตทอน้ำหยด เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับอันนี้ก็คือตัวไม้วัดระหว่างช่องนะครับห้าสิบเซน นี่ครับใส่ไม้ง่ายๆนี่แหละครับ ไม้น้อยๆง่ายๆนี่ครับตัวห้าสิบเซน กะ นี่ ครับขีดไว้แล้วนี่ขีดไว้แล้วครับผมเดี๋ยวที่เจาะตามนี้ มาเบิ่งกันครับว่าสิได้บ่ได้ นะครับ เอาละครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผม มือเจาะกันเลยครับ เริ่มลงมือเจาะกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นท่อ พี วี ซี นะครับ นี่ครับวัดไว้แล้วครับ เบิ่งเลยครับเด้อ นี่เจาะมองนี่ครับ ได้แล้วครับผม แล้วก็เอานี่ออกครับเนี่ย เอานี่ออกนะครับ ใส่ถุงเก็บไว้ นี่ครับ อันที่สองนะครับ นี่เบิ้ง นี่ที่เจาะมองนี่ครับ ระยะห่างกันกับห้าสิบเซน โอ้ หมื่นครับพี่น้องหมื่น นี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับสองสองหู้นี่ นี่หู้นี่ครับ สองหู้นี่นะครับ ก็ สำหรับลูกยางนะครับ ก็เอามาท่าก่อน ท่าหู้ให้มันมึนๆก่อนครับ เอาน้ำท่า ท่าหู้ให้มันมึนๆนะครับ ก็จะเอาลูกยางใส่ จังสี่แหละครับ ลูกยางก็สิหันข้างนี้ใส่เด้อครับนี่หันข้างนี้ใส่ ลืมอีกอย่างหนึ่งครับผม เดี๋ยวเอากรรไกร กดเข้าไปหน่อยหนึ่งครับ ปลายกรรไกรกด จับตรงนี้ไว้ครับผมนี่วิธีใส่ กดเข้าไป ทีละน้อยละน้อยครับผม น่ะได้แล้วครับผม กดเข้าไปได้แล้วครับ นี่ครับพอได้แล้วก็ เอาด้านนี้ครับกดเข้าไป กดเข้าไปตรงนี้ครับ ปึ๊บ ทาน้ำครับผม กดเข้าไปครับ เนี่ยมันจะดังก๊อกนี่แหละครับจะเป็นจังซี่ นะครับอันนี้มาเบิ้งหูที่สองครับ เบิ่งหูที่สองพี่น้อง นี่ครับ ก็เอาด้านด้านด้านน้อยนี่เข้าก้อนนี่ครับผม คันมีไขควงก็ใส่ไขควงก็ได้ครับไม่ต้องใส่กรรไกร นะครับ กดอันนี้ซอยนิ้วนี่ก็กดซอยครับผม ดันเข้าไป เพื่อให้มันแน่นครับ ดอกยางตัวนี้คือตัวกันน้ำนะครับไม่ให้น้ำไหลออกมา นี่ครับผมได้แล้วบัดนี้ ก็ ตัวนี้ก็ทาน้ำน้อยนึงครับผม อันนี้น้ำค้างนะครับแต่เศร้าๆเจาะเศร้าๆผมก็ใส่น้ำค้าง นี่ครับเห็นบ่ อืม นี่ครับได้แล้วครับ ลักษณะจะเป็น จังสี่ครับผม ครับมาเบิ่งกันเลยผมเจาะเรียบร้อยแต่หมู่บ้านแล้ว นี่ครับผม ให้เบิ่ง เห็นบ่ครับ นี่ เจาะได้แล้วก็สิได้จังสี่ครับผม นี่ ให้เบิ่งชัดๆนี่ครับ นี่ให้เบิ่งชัดๆครับผม เดี๋ยวจะให้เบิ่งตลอดทอเลยครับผม ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าใส่เบิดทอแล้วเป็นยังไงครับทั้งสองข้างแล้วครับ เบิ่งเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับตัวที่เจาะแล้วหมู่บ้าน เพราะว่ามันไปสองบิ่งนะครับอันบิ่งทางซ้ายเนี่ย อันทางซ้ายเนี่ยครับผมทางซ้ายเนี่ย ก็ไปทั้งพี่ครับนี่ พูนละผมต่อไปหอดทุน เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิต่อให้เบิ่งครับ ก็ตอนต่อก็เดี๋ยวสิเอาลง อี พี อัน อี พี สี่นะครับอันนี้เป็น อี พี สามพุ่นทั้งพี่ก็ไปพี่ครับ ครับผมไปทั้งพุ่นละ นี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกัน นี่อันที่เจาะแล้วครับผม นี่ครับ